รายการชมพูชมพิ้งใช่ไหมคะ เอ๊ะ วันนี้มีอะไรมาปิกนิกด้วยเหรอคะ หาสาวน้อยนอนหลับเหรอคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Memory แฮใช่ไหมคะ เอา Memory House เหรอคะ อ้าว หลับไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อนะครับ บรรยากาศที่ Memory อะไรคะชมพู Memory อะไร Memory House ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะคะ กระโจมสีเหลืองเหมาะกับชมพูชมพิ้งนะคะ ชมพูไม่ยอมออกจากกระโจมสีชมพูนะ <laughs> ยังไม่ยอมค่ะ โอ้ ชมพูชมพิง <laughs> โอ้เดี๋ยวเราจะไปลุยกับบรรยากาศที่สวยงามกันต่อนะคะ โอ้ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตรงนู้นจะเป็นความสวยงาม อ้าวไม่ใช่ <laughs> ตรงนู้นก็จะเป็นที่นั่งทานกาแฟนะครับผม บรรยากาศธรรมชาติมากเลย และที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องมานี่ก็คือ เป็นร้านกาแฟน่านั่งครับผม บรรยากาศสวยมาก คนก็สวยนะครับ แล้วก็ ขอเรียกว่าบรรยากาศแบบมีแบบชายทุ่งชายทุ่งก็ คล้ายๆที่หัวหินนะครับผม บรรยากาศผักตบนะครับ ผักตบชวา ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่สำคัญจุดโฟกัสเลยครับ ทุกคนจะต้องมาแล้วก็สามารถนอนได้เลยครับผม โอ้โห นี่ครับหมอนสีชมพูกับหมอนสีฟ้านะครับ เป็นไงครับบรรยากาศดีมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับผม อย่าลืมเพื่อนๆมาที่ครับเดี๋ยวเราจะชมกันต่อเราจะไปลุยต่อกันครับว่าแม่หนิงชมพูทำอะไร
เดี๋ยวครูมาดูตะลุยกัน
ตะลุยคืออะไรคะ
แต่มันคล้ายๆเลย
หา ตะลุยเรือหรือผักตบคะ <laughs> เอาละเพื่อนๆคำศัพท์ใหม่นะคะ ของชมพูชมพิงค์นะคะ ตะลุยคือตะเรือ ตะเรือคืออะไรคะผักตบ <laughs> Memory Memory
กำลังไปเลยนะ
<laughs> เราไปดูกันต่อ
ตะลุยเป็นลุยแต่มันคล้ายๆเหมือนเรือเลย
เหรอคะ
นะ
มันคือตะลุย อ้าวที่นอนของชมพูเหรอคะ นอกจากบรรยากาศ
ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
ในการเล่นเขาเรียกอะไรคะ มุ้งเลยไม่ใช่ <laughs> วันนี้แม่หนิงกับชมพูก็อยู่กันที่ Memory แห่ใช่ไหมคะ <laughs> แห่กับเฮา <laughs> วันนี้ก็คือบรรยากาศแบบโอ้โหดีมากเลยลมเย็นนู่นค่ะ ผักตบผักเขียว <laughs> ค่ะ ชมพู ชมพูขาชมพูจะนอนเหรอคะไปตรงนั้นต่อค่ะลุย เมื่อกี้ชมพูเห็นอะไรคะ
เห็นตะลุยกำลังวิ่งไปดูถึงนู่นเลย
เราอยู่ที่ Memory
มันดี
เราอยู่ที่ Memory เราอยู่ที่ Memory <laughs> ตะลุยของชมพูเนี่ยคืออะไรคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนู่น
เดี๋ยวรอให้มันมาก่อนนะ
เหรอตะลุยที่ไหนลูกเขาเรียกว่าตะเรือเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า
ไม่ใช่เรือ
เอาเรือนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะคะโอเคนะคะตอนนี้ชมพูอยู่ที่นอนนิ่มๆใช่ไหมคะ
กำลังจะ
จะฝากอะไรบอกท่านผู้ชมบ้างคะที่ดูคลิป YouTube
ตอนที่เราพูอยู่ตรงนี้เราพูกระโดดตุ้มเลย
<laughs> พอคาดว่าน่าจะจมนะคะไปเราไปลุยกันต่อเลย Memory Memory โอ้โหมีการเสาะสะเทือนด้วยค่ะ memory memory <laughs> โอเคค่ะชมพูชมพิงหมดแล้วผมเหมิมเปียกไปแล้ว <laughs> ลุยทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ของชมพูนะคะ ทุ่งนาลาเวนเดอร์โอ้โหนี่คือจุดโฟกัสสำคัญใช่ไหมคะชมพูชมพูชู2นิ้วหน่อยค่ะ ชู2นิ้วนะลูกห้ามชู3นิ้วนะคะ <laughs> ที่เราอยู่กันที่ memory เลยค่ะชมพู memory หันหลังให้เลยคะนี่คือจุดโฟกัสที่สำคัญนะครับผมจุดของ Memory House ครับแม่หนิงไปเลยค่ะ แม่หนิงทิ้งพ่อเจมส์แล้ว นี่คือจุดโฟกัสเลยนะครับผมจุดที่ถ่ายรูปมีทั้งชั้น1ชั้น2ที่สวยงามนะครับ บริเวณทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะครับเอ้ย <laughs> นู่นตะลุยค่ะผักตบ <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะบุกกับบรรยากาศว่าโอ้ตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับผมฝนมาก็บ่อยย่านนู่นก็คือจุดลาเวนเดอร์ที่สำคัญก็คือจุดนู้นก็คือจุดที่ถ่ายรูปนะครับ เป็นการไกวเปไม่ใช่ครับผมชมพูเรียกว่ามุ้งเหรอคะ <laughs> โอเคครับผมแบ่งปันความสุขกันนะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนี่ป้ายตรงนี้เป็นป้ายบอกทุกอย่างนะครับผม ก็ฝากช่องชมพูชมพิ้งด้วยนะครับ จุดชมวิวแม่น้ำท่าจีนนะครับอ๋อนี่คือแม่น้ำท่าจีนนะครับผม ชม